สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน ยายเจิ้มพาเข้าป่าเก็บเห็ดมื้อนี้ ถ้าเบิ่งสิได้เห็ดบ่ อากาศก็เย็น ยายเจิ้มใส่เสื้อ ใส่เสื้อกันหนาว ไปจ้าไปเก็บนำกันเลยว่าสิได้เห็ดบ่ เอาก่อนสิไปเบิ่งก็เบิ่งไงก่อนสิไปเก็บเห็ดก็เบิ่งก่อนเด้อป่า ป่าสนจ้า เบิ่งดูฮอยหมูป่า ฮอยหมูป่ามา ไอ้ขุดคุ้ยเต็มอยู่ ป่าก็ข้างบ้านนี่ล่ะจ้ายายเจิ้มก็มาผู้เดียว บ่เป็นตาย้านดอกจ้า ป่าอยู่ข้างบ้าน ยายเจิ้มก็บอกกับสเตฟานแล้วล่ะว่ายายเจิ้มไอ้ สิมาอั่น เก็บเห็ด โอ้ยบ้านก็อยู่ใกล้ๆพู้นเนาะมันบ่ไกล ย่างมาสองนาที เอาจ้าไปเก็บนำกันเลยจ้า ไปเบิ่งนำกันเลยว่าสิมีเห็ดบ่ ซุปีมันจะมีข้างทางอยู่นี่ล่ะ โอ้ยมีเห็ดอยู่ทุกคนเลย เบิ่งดู มีก็สิมีเห็ดแห้งๆนั่นล่ะตินี่เนาะนี่เนาะ งอกก็อยากเกิดเนาะเอา เก็บเลย ยายเจิ้มก็สิเก็บไปอั่นเฮ็ดความสะอาดอยู่บ้านนะจ้ะ เจิมบ่ใส่ถุงมือดอก เก็บเป็นจั่งซี้ล่ะ นี่จ้ะเห็ด เห็ดคันตะเลนเห็ดเหลืองนั่นล่ะจ้า อือ ดูเป็นบ่อยากเกิดเนาะ หม้องนี้นี่โอ้ยปีที่แล้วเก็บได้เป็นกิโลเด้อนี่ ออกข้างทางนี่เอาใส่กะกา ใส่ตะกร้า เอา เดี๋ยวหม้องนี้นะเกิดเต็มเลย ปีที่แล้วฝนตกดีเนาะ จักเห็ดผึ้งจักเห็ดเหลือง ไปจ้าหาต่อ ได้แล้วสี่ดอก ไปลุ้นนำกันเลยว่าจะได้จักดอกมื้อนี้ มีบ่มีบ่ เห็ดเห็ดเห็ด ปลาเจ้าเขาเด้อ ให้ลูกกันให้ได้เห็ดหลายๆเนี่ยเด้อจ้า จะได้เอาไปแกงหรือเอาไปหมก เออนี่นี่ พออีกแล้วพออีกแล้ว ดอกน้อยๆนี่ก็เอาไปโลด เอาไว้เพิ่นก็สิเหี่ยวแห้งคือเก่า นี่ดอกนี่ใหญ่ทุกคนดอกนี่ใหญ่ เห็ดเห็ดเห็ด เห็ดจะเห็ด มาเด้อ FC ทุกคนมาเก็บเห็ดนำยายเจิม โอ้ยยุงก็หลาย จ้า เอา ยุงก็กัดยายเจิม ไปหาต่อ มองนี่ ไปทั้งหมด เจิมก็คอยย่างอยู่ดอกจ้า แล้ว FC ทุกคนจะเป็นห่วง ว่ายายเจิมไอ้ บ่ค่อยแข็งแรงคอยย่างเนี่ยเด้อนะ ไปจ้าไปเก็บเบิ่งน้ำผุนอีก พอหมู่นี้อีกดอกนึง เก็บไป หม่องละดอกสองดอกตื้มกัน อืม จ้ะ กำลังกินเลยนี่ พอแซ่บเลย เอาปีหน้าเกิดได้หลายเด้อหมู่นี้เด้อ อืม เอาให้เจียมก็เอาใบ ใบอันนี้ อืมจับตาหน่อย เอาไปจ้าไปต่อ ทุกปีหมองนี้ทุกคนเลย เกิดเป็นภูมิเป็นงวงอยู่เด้นี่ เห็ดเหลืองน่ะ ปีนี้บ่มีจักดอกเลย หมองนี้แม่ โอ้ยบ่มีแม่ มีแต่ห้อยหนูดุดนี่ล่ะ บ่มีเห็ด บ่มีจ้ะโอ้ย มีอยู่นี่นะ แต่ก็น้อยโพด โอ้ยตะปูติปีอยู่นั่น นั่น ทุ่มไว้ก่อน แล้วค่อยมาเก็บ ถือไว้ เจิมพ่อเฮ็ดอีหยังแหละทุกคน เบิ่งดู แดงๆแหม่ นี่แม่เฮ็ดอีหยังล่ะ กินได้บ่ ได้ยายเจิมเคลียร์เบิ่งดู นี่นะเป็นจั่งซี้ เฮ็ดอีหยังล่ะเนี่ย ฮะ ยายเจิมก็บ่กล้าจับเบิ่งดอก อืม เฮ็ดอีหยังบุ บ่แม่นเซียนเห็ดเนาะ <laughs> บ่รู้เก็บเป็นแต่เห็ดเหลืองเห็ดอีหยังอะล่ะเนี่ยจ้ะเป็นจั่งซี้จ้ะอืมเห็ดอีหยังบุ FC ทุกคนเบิ่งแล้วว่ามันกินได้บ่เห็ดแบบนี้เอาเจียมบ่เอาดอกเอาอยู่หม้องเก่านี่ล่ะเด้อเอาไว้หม้องเก่าบ่เอาบ่รู้จักบ่กล้าเก็บกินดอกพออีกแล้วยุ่มหนึ่งเฮ้ยเหียก็หล่นออกมาเลยโอ้อันนี้แห้งแท้โอ้ยแห้งปวดบ่เอาดอกเอาไว้นี่แล้วอันนี้ก็น้อยๆตัวเปาะอยู่โอ้ยตัวปอกเอาไว้นี่ก่อนเอาอันเดียวก็พออ่ะเดี๋ยวพวกแกงเราได้นี่โอ้ยเจอมาเห็นอีกแล้วทุกคนนี่เห็นหลายดอกอยู่เห็ดเหลืองน่ะนะจ๊ะแต่ยายเจิมเห็นเห็ดไอ้อิหยังบ่มาจะให้ทุกคนเบิ่งอ่ะเอายากน่ะเห็ดมันเป็นจั่งซี้จ้ะเห็นไหมกินได้บ่เนี่ยน่ะเห็ดอีหยังไอ้ยายเจิมบ่รู้หรอกถ่ายทุกคนเบิ่งซื่อๆอันเนี้ยจ้ะมันเป็นจั่งซี้เอาทุกคนเบิ่งดูว่ามันกินได้บ่เอาไว้นี่ละยายเจิมบ่เก็บดอกโอ้ยมีหลายดอกอยู่เด้นี่นี่อีกนี่นั่นแม่นั่นน่ะอืมเออเฮ็ดอิหยังล่ะนี่จ้ะเฮ็ดไปเก็บเห็ดเหลืองเห็ดอันนี้บ่ฮู้เก็บบ่เป็นบ่กล้าเก็บบ่กล้ากินมาจ้ะเก็บจุ่มนี่ที่พ่อได้แกงตื้มกันอยู่นี่ดอกสองดอกสามดอกอันนี้มันน้อยๆเอาไว้เอายังบ่น่ะไว้มันใหญ่ก่อนสี่ดอกอืมได้สี่ดอกโอ้ยเบิ่งเห็ดทุกคน <laughs> เฮ้ยเห็ดกับป่าอืมอยากเกิดฝนก็บ่ตกให้เกิดกลับบ้าน สวัสดีจ้า สวัสดีอันพี่น้องทุกผู้ทุกคน ไอไปเก็บเห็ดมาและจ้า ไปเก็บเห็ดมาได้เท่านี้ล่ะ ไปเก็บเห็ดมาแล้วก็สิมากินใน ชูชี มาได้อจ้า มากินชูชีน้ำยายเจิม ชูชีวันนี้กินอาหารญี่ปุ่นนะคะ ลองดูสิ อร่อยไหม อาหารญี่ปุ่น แซ่บอยู่จ้ะ แต่นี่อีหยัง วาซาบินี่แหมคือสิเผ็ดแต่ เฮ็ดจั่งใดดีหึ สิกินได้บ่ ลองซิมเบิ่งจักหน่อยก่อนนะ ให้ลองซิมเบิ่ง โอ้ยย้านเผ็ดเนาะ อื้อหือ เผ็ด เผ็ดแหม เอาใส่น้ำจิ้มนี่บ่ เผ็ดจ้ะทุกคน ยายเจิมบ่กล้ากินดอก แซ่บบ่แซ่บกินเบิดโลด เอาใส่อั่นวาซาบิใส่ซอสบ่ค่อยเผ็ดปานใดล่ะ ถ้ากินเพียวๆเผ็ด เผ็ดขึ้นหูดังโลด ฉุนขึ้นหูดังโลด คำสุดท้าย อืม นี่เอาอิ่มแล้ว เบิดแล้ว อืม ที่นี่ก็สิมาเบิ่งเห็ดนำกันจ้า เห็ด เห็ดได้เท่านี้ละ จ้า ได้เห็ดเท่านี้ละจ้าเนี่ย ยายเจิมก็สิเอามา ตัดขาออก เอาไปเฮ็ดอิหยังดีนอ เอาไปหมกบ่ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ไปเก็บเห็ดนำกัน เข้าป่าเก็บเห็ดมื้อนี้ได้เห็ดเหลืองมา ได้พอแกงอยู่ เอาจ้า ขอบคุณหลายๆที่เขามารับชม ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ยายเจิมชนบทสวีเดนบ้านๆนี่เด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย